มากันแล้วนั่นเองนะครับสำหรับแผนในการสุ่มลูฟี่นิกะเบอร์สองสองสองโอเคมาเดี๋ยวเรามาคุยก่อนเนื่องจากว่า มีหลายๆคนถามว่าแอดสุ่มไหมสุ่มบอกไปแล้วว่าสุ่มโอเคแต่ว่าทีเนี้ยผมอาจจะสุ่มไม่ได้เหมือนกับชาวบ้านนะครับเพราะว่า อย่างในกลุ่มเนี่ยผมเห็นหลายๆคนละสุ่มกันไปละโอเคอันนั้นเรื่องของเขาละกันอันนี้ผมจะบอกว่าเป็นผมผมเล่นแบบนี้และใครมองว่าเอ้ยแบบผมอะแม่งคุ้มกว่าที่เหลือก็เอาตามที่สะดวกแล้วกันแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมอยากจะบอกแผนก่อนนะครับโดยแผนจะมีอยู่สองหลักครับหนึ่งสุ่มตัวนิกะไปเลยโดยที่ไม่ต้องสุ่มตู้อื่นผมให้แผนแรกนะเนี่ยคือสุ่มตู้นิกะไปเลยแผนที่สองครับก็คือในส่วนของเราจะไม่สุ่มนิกะเลยโดยเราจะไปสุ่มเช่นอาคาหรืออะไรต่างๆที่มันจะเข้ามาในตู้ผมเอาแผนนี้ย้ำก่อนนะผมเอาแผนนี้เหตุผลนะครับเป็นดังนี้ อ่าผมแยกเป็นประเด็นนะ คุณคิดเหมือนผมไหมก่อนอ่าเหมือนเดิมเหมือนตอนอ่าคีสรุมาเนาะหนึ่งครับตัวที่หกมีไหมอ่า ตอบว่ามีส่วนตัวผมตอบว่ามีนะโอเคสองครับ ตัวที่หกเนี่ยแซทเทิลหรือหนวดดำ อันเนี้ยน่าคิดสมมุติว่าถ้าเป็นแซทเทิลมันเป็นเอ่อมันน่าจะเป็นโล่แล้วผมมองว่า มีมันเรียกยังไงนะมันเป็นโล่ที่ meta แน่ๆอ่าเอาว่าอย่างตอนนี้กราฟก็น่าจะสู้ไม่ได้ด้วยและน่าจะสามารถรับมือกับนิกะได้ด้วยอ่าเพราะว่ามันมันมันเว้นสำหรับซัดปิวไว้อยู่ผมเลยมองว่ามันน่าจะเป็นตัวละครที่สามารถรับมือกับนิกะได้ครับในส่วนของตัวละครซัตเทิลนะโอเค ถามว่าถ้ามันมาผมไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมบอกแล้วว่า ไอ ดี เนี้ยผมเน้นแนวคุ้มดังนั้นเนี่ยนิกะมันสามารถเป็น sup ได้เหรียญได้ main ได้คุ้มสุดอ่าถ้าแซทเทิลเนี่ยเหรียญไม่ได้ sup ไม่รู้ถ้าเป็นสีแดงสมมติถ้าเป็นแดงนี่ยิ่งหนักเลยครับอาจจะเป็น sup ไม่ได้ด้วยซ้ำเห็นไหมอ่ายกเว้นว่าอนาคตเกมจะมีเพิ่มเช่นห้าผู้เฒ่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเคลียร์ไหมอ่าหวังว่าน่าจะ get ตรงนี้นะผมมองแบบนี้ก็คือว่าไอ้ข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยตัวหกมีแน่นอนกับสองไอโซที่มาเนี่ยคือแซทเทิลและสามครับสุดท้ายละ สมมุติถ้าไม่ใช่แซทเทิลแต่เสือกเป็นหนวดดำอันนี้งานงอกผมบอกเลยถ้าเป็นหนวดดำงานงอกเลยเพราะว่าส่วนตัวผมก็อยากได้หนวดดำนะแต่ถ้ามันไม่มามันเสือกคือถ้ามันมาจริงๆอ่ะเอาว่าเพชรแม่งก็ไม่พอแต่ผมก็ไม่เชื่อเพราะผมมองว่าหนวดดำต้องเป็นสีดำครับไม่ใช่สีแดงหรือน้ำเงินหรือเขียวคือเป็นไปไม่ได้ผมไม่เชื่อผมเชื่อว่าดำและน่าจะมาในรอบต้นปีด้วยซ้ำถ้าผมไม่พลาดตามนี้นะก็เหมือนกับตอนคิสรุมาตอนครึ่งปีอ่ะก็คุยกันอยู่ว่ามันก็น่าจะนิกะแหละมันไม่น่ารอดหรอกต่อไปก็เชื่อว่าน่าจะเป็นซัตเทิล ต้นปีหนวดดำคูมะอีกตัวไม่รู้อาจจะเป็นห้าผู้เฒ่าตัวใดตัวหนึ่งในนี้ก็ได้ซึ่งตอบไม่ได้ส่วนอิมเนี่ยคงไม่มาอยู่ละดังนั้นเนี่ยผมเลยตอบกับตัวเองว่าอ๋อโอเคงั้นหนวดดำมันน่าจะมาตอนต้นปีนะตัวหกน่าจะเป็นซัตเทิลหมายความว่ารอบนี้ผมข้ามได้ครับสมมติว่าถ้าหากเป็นปีที่แล้วอ่ะสมมติถ้าเรามีให้เลือกเนาะลุจิแชงแล้วก็งูเป็นคุณเลือกใครสามตัวเนี้ยถ้าเอาความคุ้มก่อนผมจะเป็นหลักการตรรกะเดียวกันก็คือแชง เห็นไหมเพราะว่าอะไรมันน่าจะคุ้มสุดละแถมเป็นสีขาวด้วยอย่างรุจิมันสามารถมีตัวละครอื่นที่เป็นโซออนเอามาทดแทนได้ครับเช่นเปรูเห็นไหมก็แทนได้คือมันมีตัวอื่นที่จะแทนอ่ะเซนเซนโงคุอะไรอย่างเงี้ยก็แทนได้เหมือนกันเห็นป่ะมันมีตัวแทนครับแต่ไอ้นิกะเนี่ยมันยังไม่มี โอเคป่ะเออคือซับดีที่สุดของสีขาวแล้วอ่ะคือตัวละครนิกะดังนั้นยังไงก็ต้องสุ่มอ่ะทีนี้ผมเลยต้องตอบกันว่าหากเพื่อนๆมองเหมือนกันจะสุ่มก็สุ่มแต่ผมบอกแล้วนะแผนผมจะไม่สุ่มนิกะเลยผมไม่สุ่มเลยเพราะว่าไอเพชรตอนนี้ถ้าเรามาเทียบอ่ะ ยังไงก็ถึง สี่พัน อยู่ละแต่แผนของผมจะสุ่มแค่ตัวละคร อี เอ็กซ์ โซนที่เหลือกี่เด้งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนื่องจากว่าผมบอกไปแล้วว่าการสุ่มต้องมี สี่พัน เพชรใช่ไหมเพราะว่าถ้าเขาได้ครบ สี่พัน เมื่อไหร่จะได้ในส่วนของตรงเนี้ยไปด้วยทันทีแต้มอ่ะเราจะได้ด้วยทันทีนะครับดังนั้นผมจะขออนุญาตสุ่มอันเนี้ย วันละหนึ่งรอบเพื่อเอาเศษด้วยแล้วก็เผื่อลุ้นดวงก็สุ่มไปตรงเนี้ยไม่ได้ซีเรียสได้ไม่ได้ช่างหัวมันแต่โอกาสออกยากอยู่ละตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสแต่อย่างที่บอกว่าเน้นครบ สี่พัน แล้วก็ได้เศษไปด้วยแค่นั้นเองส่วนอื่นๆอาจจะมีเป็น legend หรืออะไรมาสักร้อยเพชรอะแล้วได้มันก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับแล้วก็ประหยัดในส่วนของแต้มไปด้วยเพราะว่าแต้มเนี่ยปกติทุกๆหนึ่งเนี่ยคือห้าอ่าแต่อันเนี้ยสามได้หนึ่งแปลว่ามันก็ประหยัดลงไปด้วยแต้มมันจะได้มากขึ้นผมเลยสุ่มได้เพราะปกติอ่าสามตรงเนี้ยผมจะไม่แนะนำเลยโอเคป่ะคือเศษก็ได้แต้มก็ได้เพิ่มโดยที่ประหยัดไปกว่าเดิมเนาะเพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราสุ่มนิกะใช่ไหมมันอันนี้หนึ่งรอบจะได้อยู่ที่หกสิบอ่ามันก็เหมือนกับคุณประประหยัดไปส่วนหนึ่งอ่ะอืมโอเคเมื่อกี้คืออันแรกนะครับอันที่สองก็คือผมจะสุ่มตู้ละครตัวละครอาคาอินุเลยเพราะว่าอย่างที่บอกผมเอาหลายเด้งดังนั้นผมจะไม่เอาแค่นิกะส่วนนิกะได้เมื่อไหร่ก็คือจะได้ก่อนที่ตู้จะออกและมีลุ้นที่ว่าสมมติตัวที่หกถ้ามันมามันก็น่าจะมาสักวันที่ยี่สิบกว่าๆเดี๋ยวอาคาอินุเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องออกวันที่สี่ใช่ไหมและมันจะมี อี เอ็กซ์ อื่นมาโอเคไหมมันจะมีอื่นๆมาอีกครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะสุ่มเรื่อยๆแต่ตอนที่ผมสุ่มผมน่าจะสุ่มวันท้ายๆโอเคอย่างเช่นสมมติว่าตัวหน้ามันวันวันสุดท้ายอ่ะก็คือวันที่ยี่สิบอย่างเงี้ยเออผมอาจจะสุ่มวันที่ยี่สิบนะผมจะไม่รีบ รอดูเพราะเผื่อมีสองเด้งแต่ทำไมผมสุ่มอาคาก่อนเพราะมันมีโอกาสที่จะได้หลายเด้งอยู่แล้วชัดเจนป่ะอ่ะสมมุติว่าในส่วนของตัว Saturn อาจจะการันตีอยู่ สามพัน หรือ สามพันแปดร้อย หรือ สามพันห้าร้อย ผมไม่รู้แต่เพชรที่ผมมีอ่ะมันตกประมาณ สี่พันห้าร้อย ได้เลยยังไงสุ่มอาคาเสร็จเพชรผมก็มีเหลือในการสุ่ม Saturn สมมุติถ้ามาตู้นี้นะเห็นป่ะผมก็จะสุ่ม Saturn แล้วก็ได้นิกะไปด้วยเท่ากับสามเด้งอาคาได้ด้วยดังนั้นขออนุญาตสุ่มอาคาเลยก็แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคไปนิกะยังไม่สุ่มนะผมบอกแล้วนะผมไม่สุ่มนะแต่ถ้าอาคาออกเมื่อไหร่คือหยุดเมื่อนั้นเลยนะ อ่าไป ปึ๊บเมื่อกี้หวังว่าที่อธิบายไปจะเข้าใจความหมายที่ผมสื่อเนาะอ่ะแล้วส่วนไอตัวละครเอ่อลูฟี่มันเป็นยังไงมันจะเล่นได้นานไหมเนี่ยมันมันเป็น getter ครับมันเล่นได้นานอยู่แล้วดังนั้นคลิปนี้หลักๆผมจะคุยแค่แผนในการสุ่มเพราะว่าสำหรับคนตามผมมาน่าน่าจะอยากรู้ที่สุดก็คือช่วงนี้แหละแอดมึงเก็บเพชรไว้จะสุ่มเมื่อไหร่เนี่ยนี่ไงเนี่ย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 สุ่มเมื่อไหร่ก็ตอนนี้แหละครับที่ที่เราเก็บเก็บกันมาเนี่ยเราสุ่มกันตอนนี้เว้ยเอออ่าโอเคธงแดงไม่น่าได้เนาะ อ่ะขอไปแบบไวๆอ่ะฮะโหโคล่าอิ่มอิ่มโอ้โหโคล่าอิ่มอิ่ม <laughs> โอเค ราคาถือว่าถูกนะพันปกติพันกว่าใช่ไหมนี่เหลือเท่าไหร่เจ็ดร้อยห้าสิบแปดร้อยเออก็ก็ไม่เกินอ่ะเอาไปเถอะเด้งแรกก็เท่ากับตอนนี้ผมมีสิบห้า อี เอ็กซ์ แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเพชรที่เหลือค่อยไปลุ้นอีกทีละกันว่าจะมีตัวละครอะไรมานะครับโอเคได้เศษ มึงจะการันตีให้กูเหรออืมอ่ะไปเลยอืมรอบแรกไปแล้วการันตีเหรอจ๊ะอืมตัวแรกเอากูเลยเหรอเออทองทองให้หน่อยแต่ตัวละครมาไม่ครบเลยว่ะโหไม่ได้เปิดนานมากกาลูกาล่าเนาะเมื่อกี้กาลูกาล่า patch นี้เล่นได้นะ patch นี้เล่นได้นะย้ำนะแต่ว่าจริงๆแต่มันก็ไม่หรอกคือโดนดึงธงปุ๊บก็พุ่งอ่ะพุ่งอย่างเดียวเออพุ่งหาแม่งอะไรเงี้ยเล่นได้นะเพราะว่าถ้า Attack เต็มสามารถฆ่านิกะได้เหมือนกันนะก็พอตัวนะแต่ถามว่าเอาลง rank สูงก็ไม่ควรหรอกมันแค่เล่นแบบกลางๆอ่ะเออ rank ต่ำมาได้อยู่ rank สูงก็ไม่ค่อยแนะนำหรอกอ่ารุจิเป็น sup ได้นะครับโซนกันไลโอเคเอสแบร์เฮ้ยไม่ใช่เอชักเคยน่าจะได้ตัวนึงแล้วปะอันนี้ตัวสองอืมโอ้ยรุจิเปิดมาแบบอ่ะไปอย่างที่บอกครับทุกๆห้าสิบเพชรมาได้สิบใช่ไหมล่ะเออดังนั้นผมเลยยอมสุ่มวันละสามนั่นแหละมันมันประหยัดแต้มไปด้วยอันนี้รอบที่หกแล้วนะรอบที่หกแล้วนะอ่าแปดกี่กี่เศษแล้ววะเนี่ยผมไม่ได้นับดิยี่สิบเจ็ดแดงแม่งไม่มีลุ้นเลยอ่ะมึงจะการันตีให้กูจริงๆเหรอเนี่ยเอาจริงดิเอ่ออยากย้ำก่อนนะผมก่อนสุ่มมี สามพันหกร้อย นะครับดังนั้นเนี่ยในการสุ่มตัวละครนิกะมันใช้ทั้งหมด สี่พัน เพชรนะครับยังไงผมก็มีพออยู่แล้วเนาะแล้วมีเกินด้วยอ่าเดี๋ยวนะขอดูแป๊บหนึ่งอาคากูกี่เศษแล้ววะแป๊บหนึ่งอาคาอีกสองร้อยยี่สิบอ่าอีกสองร้อยยี่สิบก็น่าจะอีกรอบอีกรอบรอบกับอีกสามรอบเนาะโอเคประมาณนี้ปึ๊บอ่ะโอเคโอ้กูได้ไปร่วม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะแต่ถามว่าเอาเอาไปฆ่าใครไหมไม่มี เล่นใครไม่ได้เลยนั่นแหละหลายเด้งหลายเด้งเอาหลายเด้งเอาผมแต่งงานกับนี่แหละนิกายอยู่แล้วซัตเทิลมันไม่คุ้มเท่าหรอก แต่โหแต่จริงๆก็น่าห่วงเนาะสมมุติว่าถ้าเป็น Saturn จริงๆคือ Saturn น่ะผมไม่ห่วงผมบอกแล้วผมห่วงหนวดดำมากกว่าถ้าหนวดดำมาจริงนี่หงายเงิบเลยนะโอเคอ่ะล่อกูไปละน่าจะห้าหกร้อยเพชรแล้วเนี่ยโอ้โหดำกูไปเลยไม่ไม่ไม่ต้องลุ้นอะไร <laughs> มึงการันตีจริงๆเนี่ยโอ้โหจิตใจโอ้โหมึงการันตีเหรออ้าวไอ้โบ้มึงมาทำไมล่ะเมื่อกี้เอาช่างมันเถอะใครๆก็เอามาเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนึงนะว่ามันอีกกี่เศษนะผมจำจำไม่ได้โอ้โหการันตีให้กูจริงๆด้วยแม่งเอ้ยอ่ะเดี๋ยวหน่อยนะเอ่ออีกเท่าไหร่วะขอเช็คแป๊บขอเช็คแป๊บอาคาอินุอีกแปดสิบเศษอ่ะแปดสิบเศษนะแปดสิบเศษอีกกี่รอบวะอาคาอินุแปดสิบเศษอีกสองรอบโอเคเอ้ยวู้สามรอบเหรอโอเคอีกอีกอีกสามรอบถูกแล้วอีกสามรอบสามรอบโอเคโอเคถูกแล้วถูกแล้วคือไม่ออกจริงๆมึงออกให้กูสักตัวไหมสักตัวไหมไม่ออกจริงๆโอ้โหจิตใจมึงทำด้วยอะไรแม่ง <laughs> มึงการันตีให้กูจริงๆอะเนี่ยโอ้โหเอาไปการันตีก็ตามนั้นแม่ง <laughs> กูไม่เคยมีดวงเขาเลยเนี่ยลองนึกดูสภาพถ้านิกะโดน สามพัน กว่านี่จุกเลยนะเอาการันตีไปจบอ่าส่วนตอนนี้แต้มอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับส่วนที่เหลือเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆเนาะก็ได้กับตอนนี้ผมมี สิบห้า อี เอ็กซ์ แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำไมแอดมึงไม่มีแบบ reaction กูโดนการันตีจะ reaction อะไรแต่ก็ยังดีเพราะว่าก่อนหน้านี้คนสุ่มกันไปหลักพันห้าใช่ไหมล่ะเออผมโดนแค่นี้ถือว่ายังไม่จุกมากหรอกจริงๆถ้าโดนแค่นี้มันน้อยถือว่าไม่จุกอ่ะอ่าโอเคยินดีต้อนรับอาคาอินุใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าและนี่คือ อี เอ็กซ์ ที่ผมมีณปัจจุบันนะมีสิบห้าละแล้วเดี๋ยวนิกะเนี่ยได้อีกหนึ่ง สิบหกแน่ๆละแต่ว่าเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องลุ้นว่าตัวละครอื่นๆที่มันจะมาเป็น อี เอ็กซ์ อ่ะตัวอะไรอีกเช่นอาจจะเป็นเอ่อ เอส ยามาโตะหรืออะไรก็ตามซึ่งถามว่ามันออกเมื่อไหร่มันน่าจะออกเช่นแบบวันที่ยี่สิบผมก็จะสุ่มอีกทีคือวันนั้นเลยแต่วันนั้นน่ะอาจจะหลายเด้งเลยก็ได้เช่นสมมุติว่า เอส ยามาโตะสมมติสมมติเฉยๆนะ เอส ยามาโตะเด้งที่สองละเห็นไหมที่ผมจะได้เนาะแล้วก็ตู้นิกะเนี่ยเด้งที่สามอันนี้คือกรณีแบบเกลือเลยนะอ่าแต่เพชรกว่าจะถึงวันนั้นน่ะไอ้ตรงเนี้ยของผมอ่ะมันน่าจะมีอยู่ประมาณสัก สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย อย่างเงี้ย สามพันหกร้อย up up อ่ะซึ่งมันใช้เพชรไม่ไม่ถึงอยู่แล้วเห็นป่ะเพราะว่าแต้มอ่ะยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว ชัดเจนนะ ชัดเจนนะ อ่า ดังนั้น แปดร้อย แต้มยังไงมันก็ถึงครับ เพราะเมื่อกี้จากที่เพื่อนๆเห็นใช่ป่ะ เนี่ยมันใช้ไปแล้วเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ เห็นไหมเห็นไหมอ่า เจ็ดร้อยห้าสิบคูณสี่ก็เท่าไหร่อ่ะ เห็นป่ะ คือมันยังไงมันก็ได้อ่ะ ไม่มีอะไรต้องเครียด เออ ส่วนที่เหลือก็นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ ถือว่าผมบอกแผนผมแล้วนะ ที่เหลือก็เดี๋ยวตามดูแล้วกันว่าทั้งเดือนเนี้ยจะได้กี่เด้ง ส่วนตู้อื่นๆ หรือเป็นตู้แบบนี้ก็ได้ ถ้าคุณจะสุ่มก็ไม่ติดตอนเนี้ย เนี่ย ตู้อย่างเงี้ย คุณจะสุ่มก็ได้ เพราะว่ามันได้เศษเยอะ จะสุ่มก็ไม่มีปัญหา แต่สำหรับผมเนี่ย ผมเล่นเอาแต่เฉพาะ อี เอ็กซ์ เท่านั้น ดังนั้นตู้พวกนี้ผมจะไม่สุ่ม แต่จะสุ่มก็ไม่ติดนะ ผมบอกแล้วนะ แล้วแต่สะดวกเลย เพราะว่าที่เหลือมันเป็นหลายเด้งละ เพื่อนๆจะเอายังไงไปตัดสินใจเอาเอง หวังว่าจะได้คำตอบเด้อ ส่วนตัวผมเอาอย่างนี้นะ ส่วนนี้กะหลังจากเปิดได้ภายในเดือนนี้เลยเดี๋ยวค่อยคุยกัน นั่นเอง อ่ะ เป็นประมาณนี้